สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมฟิลกู๊ด Food zapp นะครับผมกับรายการโอ้ My ครัว ซึ่งจะพาคุณผู้ชมนะครับผมมาพบกับครัวสวยๆ ห้องครัวดีๆ ไอเดียเด็ดๆที่ เอส ซี จี Home บุญถาวรเมืองวัสดุนะครับวันนี้ผมฟิลกู๊ด Food zapp นะครับผมจะขอนำเสนอเมนูเอาใจน้องๆหนูๆซึ่งใกล้จะถึงงานวันเด็กแล้วนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมเราจะมาจัดแต่งจานให้สวยเก๋หรูดูดีด้วยไอเดียดีๆนะครับผมจากห้องครัวสวยๆ เอส ซี จี Home บุญถาวรเมืองวัสดุของเรากันเองเลยครับ และก่อนอื่นนะครับผมเราจะมาดูในส่วนของวัตถุดิบของเรากันเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมสิ่งที่ฟิวจะใช้ทำก็คือมีนี่เลยข้าวสวยหอมๆนะครับผมมีผักนะฮะผักสีเขียวน้องๆคนไหนที่ไม่ชอบทานผักวันนี้มีผักนะนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงแครอทนะครับผมไข่ต้มมะเขือเทศนะครับผมมีสาหร่ายด้วยนะครับผมแล้วก็มีฮอทดอกนะครับผมแล้วก็จะมีแม่พิมพ์ต่างๆที่เราจะมาใช้ นะครับผมตกแต่งของเราในวันนี้นะครับมีพิมพ์ดอกไม้ด้วยนะนี่สวยๆเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นนะครับผมวันนี้นะครับผมพี่ฟิวจะทำเป็นน้องหมีแพนด้าที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีแม่พิมพ์มาเรียบร้อยแล้วนะนะครับผมใครที่ยังไม่มีแม่พิมพ์ที่บ้านก็ลองหาซื้อเองได้หรือถ้าใครบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้พิมพ์เลยเพราะปั้นสวยอยู่แล้วก็ลองทำมือได้ด้วยเช่นกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวฟิวจะตักข้าวสวยนะครับผมเข้าไปในแม่พิมพ์ของเราตัวนี้เลยนะครับ นี่ใส่ไปในแม่พิมพ์เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ใส่ลงไปเลย นี่เลย ส่วนใครที่บอกว่าที่บ้านไม่มีพิมพ์แบบนี้นะครับผมฟิลบอกพิกัดนิดนึงก็คือฟิลซื้อในช่องทางออนไลน์นะครับผมก็สามารถค้นหาได้เลยนะนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็จะกดพิมพ์นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราจะกดเข้าไปนะครับคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมฮะเป็นรูปร่างแล้วนะครับวางใส่จานของเราได้เลยนะครับแล้วเรานะครับคุณผู้ชมครับก็จะวางตัวนี้ลงไปในข้าวของเราได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม นี่ นะครับก็จะเป็นน้องหมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าตาของน้องกันนะครับคุณผู้ชม แล้วเรานะครับผมก็จะมาทำตกแต่งหน้าตาของน้องหมีของเรานะครับผมคือจะใช้สาหร่ายนะครับคุณผู้ชมเป็นสาหร่ายแผ่นที่ทุกคนเนี่ยชอบทานกันอยู่แล้วนะครับผมเป็นสาหร่ายแบบนี้นะนะครับในส่วนของตัวแม่พิมพ์ของฟิลนะครับผมก็จะมีเป็นรูปตาอยู่แล้วนะครับน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันเลยดีกว่าครับ นี่ แล้วทีนี้นะครับผมฟิวจะใช้เป็นในส่วนของแม่พิมพ์นะครับผมสำหรับกดเป็นรูปตาปากหรือว่าจมูกของน้องหมีของเรานั่นเองนะครับกดลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่าครับ อาจจะให้น้องๆนะครับผมอยู่ที่บ้านนะครับผมแต่งจานเมนูอาหารของเขาได้เลยนะครับ นี่ก็จะมาเป็นน้องหมีน้อยน่ารักแบบนี้นะครับผมแล้วเรานะครับผมก็จะใช้แม่พิมพ์ตัวนี้นะครับผมกดลงไปเลยนะครับผมอยากได้เป็นรูปดาวดอกไม้หรือว่าตัวการ์ตูนอย่างอื่นได้หมดเลยนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับผมจะให้น้องๆหนูๆทำเองก็ได้นะครับผมจะได้ฝึกการเรียนรู้แล้วก็มีความสุขแล้วก็สนุกกับการทานอาหารนั่นเองนะครับ ได้พิมพ์กดแครอทเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งจานของเรากันเพิ่มเลยครับเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งจานนะครับผมนี่เราจะเป็นชามเล็กๆนะครับผมให้น่ารักน่ารักแล้วก็เอาผักใบเขียวของเรานะครับผมชิ้นเล็กๆแบบนี้ ตกแต่งลงไปเลย นี่ วันหยุดแบบนี้นะครับผมกิจกรรมที่จะเพิ่มให้กับน้องๆหนูๆได้มีความสุขกับการทานอาหารแล้วก็มีความสุขในการเรียนรู้ในเรื่องของการทำเมนูอาหารได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไว้ทานคู่กับน้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมกับเมนูง่ายๆแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นฝีมือของฟิวเองนะครับอาจจะไม่ได้สวยมากสำหรับเมนูนี้นะครับผมแต่ว่าเป็นเมนูแนะนำนะครับผมที่ใครอยากจะได้ไอเดียสนุกๆนะครับผมในช่วงวันเด็กแบบนี้ก็สามารถเอาไอเดียนี้นะครับผมไปใช้ได้นะครับผมเพราะว่าวันหยุดแบบนี้นะครับผมน้องๆก็จะได้สนุกกับการเรียนรู้ในเรื่องของการทำอาหารได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ เอส ซี จี Home บุญถาวรเมืองวัสดุมากๆที่ให้สถานที่แห่งนี้นะครับผมมาถ่ายทำรายการส่วนวันนี้ฟิลขอตัวลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ